GuideGame
Enemy UAV overhead.
โอ้โหยิงไม่โดน <laughs> ไกลเกิน
I am good to go.
ขอใส่กระสุนก่อน
UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
โอ้โดนระเบิด
Enemy dropping into the AO.
เก็บเงินก่อน
Friendly UAV overhead. Hostile dropping into the area.
ร้อย
Watch the skies. Enemy soldier incoming.
ปืนอันนี้มันต้องยิง ต้องเล็งให้แม่นแล้วค่อยยิงนะฮะยิงสุ่มสี่สุ่มห้านี่กระสุนหมด
That works. Keep moving.
Enemy dropping into the area. Cluster strike incoming. Take cover. Friendly UAV overhead. Enemy dropping in. Secure all cash you find. Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down. Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming.
มีตามกินข้าวนะครับ ตอนนี้เล่นมาที่เลเวล 16 แล้วนะครับ วิได้ของฟรีอีกแล้วอะอะไรอะมันคืออะไรอะมันโหลดช้าจัง มันคือแก้วอะไรก็สักอย่างนะครับ ส่วนอันนี้ได้ปืนฟรีมาแล้วนะครับ โอเคนี่เรารอได้ปืนอันนี้นะฮะแต่ไม่รู้จะได้ใช้ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนสั้นนะฮะไม่ค่อยได้ใช้เลย แล้วก็ตัวละครใหม่อย่างเท่นะครับว้าวนี่ปืนนี่อย่างสวย โอเคครับผม เรามารีวิวกันก่อนว่าเราจะได้ปืนอะไรกันบ้างโหอันนี้ก็สวยนะฮะ อันนี้ได้รถถังด้วยเหรอ ไม่น่าจะใช่นะฮะ น่าจะเป็น Call of Duty Black Ops นะฮะคูวา อุ้ยปืนนี้ก็เท่นะฮะ เท่แต่ว่าโหลดช้าเดี๋ยวขึ้นไหมเนี่ย เป็น Legendary เลยนะครับ นี่โหลายสวยมากลายจระเข้ โหอย่างเท่เลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวลน่าจะ27นะครับ ถึงจะได้โอเค นี่ free weapon อะไรอ่ะ อ๋อโอเคเป็นสำหรับคนที่ไม่ได้เสีย Battle Pass นะฮะ เป็น ปืนแบบ basic นะฮะ C58 นะฮะเป็นปืนแบบพื้นฐาน machine gun นะครับ ซึ่งกำลังบิวอยู่เป็น basic นะครับยังไม่มี option อะไรเยอะนะฮะ เล่นจนได้ optic มาหนึ่งอันแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดมันไปเรื่อยๆ
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
อันนี้มากันแค่ 2ใครเป็นผู้นำก็ไม่รู้นะฮะ ลงตรงนี้ เรากันเพื่อน
Tagging your bounty contract.
การอัปเกรดก็คือจะต้องใช้ปืนที่เราจะอัพเวลเนี่ยนะฮะยิงใส่ศัตรูให้เยอะหรือฆ่าศัตรูให้ได้เยอะนะครับ
Bounty target identified. Slot them.
นี่ลงมาเยอะแยะไปหมด เฮ้ย โอ้โหไม่ เป็นไงล่ะ อาศัยกระสุน เยอะ
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Cancel my last.
มาเพื่อนมา
Let's hit him back.
อ๋อเป็นไงล่ะช่วยเพื่อนได้ด้วย ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะคุ้มกันให้
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Check your damn target.
ยิงอะไรวะ
Let's hit him back.
เรียบร้อย